สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับข้าพเจ้าอีกช่องแสงดาว Channel มื้อนี้มากินลาบเลือดพี่น้อง
ออกว่าเออ
เฒ่าพ่อเพิ่นมักมักมักลาบเลือด เลือดเน้นๆเพิ่นว่า
บ่วงได้เอามาเสร็จสดอยู่บ่
แต่เก่าเพิ่นซด
เดี๋ยวมึงมากดตามบ่ จับเอง
อยู่ไปแล้วบอกแล้วบอกเลยครับ
เออน่ะ ไปนั่มาตามโตะดิอัลโล
อยู่ป่า
ว่าจะช่วยได้ ว่าเพื่อนกับต้น
ถ้าพวกเราหน้าจะได้แล้ว ลงไปกว่า
ร้องบ่เพลง ร้องบ่เพลงเพิ่นสิอัดคลิปร้องเพลงเนาะ
แล้วเดี๋ยวพ่อพ่อกันทำกันนะ
ร้องเพลงเนาะ
ยังอันนั้น ยังอันเนี้ย แล้วขืนว่าอันนี้ กินข้าวเรียบแล้วแล้วเขาเนี่ย
กดวิดีโอเหรอ
ได้ไหม ได้ เออลุงคำกินข้าวไป เออลุงคำ
เอ๊ะ
ไว้
คือเขากระจกที่กดผู้แต่ตีเดียวจะ ไปไปไปเออไปเขาเขานั่น
ไว้ไว้เขากินมา
กินแล้วดิ
แม่แม่ว่าว่าห้าลูกค้าแล้วได้สินะได้เลยพวกคุณไปหลอกกินสิเนาะเพิ่นว่าลุงคำไปพาหลอกกินสิโอ้ยใจสิหลอกไก่ยังเด็กขวางทาง เป็นแทงว่านี่นะ
หูเสือพี่น้อง อันนี้กินซี้นบ่กินกับหูเสือบ่แล้ว
แล้วมันหนาวแน่ใช่หรอแต่ว่าว่าจะกินได้
ไหนกินข้าวไหม ข้าวนำพ่อไหม
มา
กินไหม
ฮะ มาเลยก่อน ฮะ
ทานไปก่อน
ลุงทำ
ครับ
มาเด้อ
เหลืองนะ
กินแล้ว
กินเยอะ
ให้เรากินสิ ให้เรากินหน่อยสิสิว่าเรากิน
เออจ้ะ
โบกินแต่ชนะญาเป็น
ขัด ขัดกัดขี้ชบยุ่งเขียวอย่างนั้นแหละ ตื้อให้อะไรเนี่ย
ตัวแซง ตัวอีลุง
เปิด หนูเอาไป
คือบ่เปิดนะบอกอีลุงเปิดเลย
เอากินแล้วก่อน
มาคิดก่อน
เอาเงินให้ค่าขนมกัน จะเอามาให้เองบ่จะนำสิซื้อขนม ขอลูกวิว
มันสลัด โอ้ย
กินแล้วพอกินก่อน
บ่ได้
เดี๋ยวถ้าไปกินดิ
เรื่องของปลาก็ก็ถึงว่า
เขาแบ่ง
นั่งไปนะพี่
แบ่งอ่ะ
กินแล้ว
ยังน่าเอากินอันนี้มาให้ทากับทาซ้อมมือ
เดี๋ยวนี้นะ
มันว่ามันทานมันจังเป็นยังมันว่ามันดำกล่ำเขา
กี่สิลูกสิหนาว
มันสิ่งใส่ต้องตี
อุ่นดีก็ได้เอาไปลงดอกหน้า เดี๋ยว สั่งมันเกี่ยว เป็นกี่สั่งกันเช่น หมาเหมือนข่วงอะไร
เป็นยังคือว่าเป็นพวง
ขาดไป มา
เข้ามา เดี๋ยวเข้ามา
บ่นะมันโซ่เขาเลยมาน่ะกันทำให้กินข้าวข้าว
บ่ เสีย
ก็เจียวเลยพอบอกบ่ไปเจียว บ่ผิดบ่พอ
อย่า อ่ะเอา เอาไปละ มันจมอ้าง อ้างว่า คืออี อีน่ะใบโทรเข้ามาว่า เราก็จะหายเขาว่าก็ได้ โทรเข้ามาว่าว่าอีคนน่ะโทรไปหาผัวอีซวยผัวเมียเขาตีกันว่า แต่ถ้ามันน่ะมันหรอกเขาบ่ได้โทรผัวไม่ได้โทรมามันหรอกมันชื่อว่าได้ผัวมันน่ะมันน่ะมันท้าว่าไผมันว่านะ แล้วมันบ่ได้ยินน่ะชื่อผัวอีน่ะคือชื่อว่าได้เลย
มาไปไกลมึงนะ
บอบอกให้เขาก็ยา
เนาะ
บอบ่
ไปผูกแขนเขา
เอาลูก
ยังน้อยจังว่าเอาพี่น่ะก็เอาน้ำเหล้าแล้วบ่บ่ได้เอายัง
เอาละเอาซื้อขนมกันเนาะไปเมียให้เขาก็ยา
มันจะพอไป
แค่นั้น
ผูกแขนไปผูกแขนเงิน
ผมนั่นก็เอามาซื้อมาไก่หยาแลมเพิ่นกูเห็นเลยเด้ไก่ไม่ทพร
นี่ยัง ซอย ซอยหา
แบกซอย
อืม
เขาเมียเขาผิดกันแน่มันมันก็บอกว่าสี่คนนะท่าอะไรเขาบอกอะไร ว่า ผัวมึงโทรเข้ามาหากูกูมันสิจักมันซื้อผัวมึงได้วันนี้
ผมจักแล้วมันโทรมาผมจะว่าให้ด่าทีบ่ผมว่าแล้วนะ
เออ จักก็สิได้ว่าได้ได้
เออเบาใส่เลยแล้ว กันในนี่เนี่ย มันก็ว่ามันกันไม่ได้แล้ววันนี้นี่ ผัวมึงโทรเข้ามาบอกหนักๆเลยนะ
ใครโทรมากูก็บ่เอานำแล้วกูคงได้โทรศัพท์ของหมู
นี่เป็น อันลูกกูร่างกูเป็นสาวเมื่อพวกได้แต่เออก็แม่ยี่ดอกอะไรนะอันนี้วะ
บุกินในทาง เกลียดเนาะ
แห่งว่ายองแยงยองแยงมุดลงจะบานกา ว่าวันทั่วอีออนน่ะเด้มันไปหับอีหยังไปย่ออีหยังเด้เขาเฮ็ดเออ
อืม
นะเป็นปลาขาวหรือว่าเฮ็ดเอาปูลงไปทำไมนะ
อืม
เลยไปย่อเลยส่งมาไปส่งเฮียอะไรเขาแจ้งหนุ่มเลยเนาะจำเฮียก็นะ
เออส่งอะไร
เป็นว่าเฮ้ยแล้วนั้นมันได้อ้างแบบนี้นะ ส่งเกิดเฮีย
บอก
เนี่ย เคย ย่อรถนั่งขอ
คนน่ะบ่ได้บ่ได้อายบ่
ดีแค่ว่าบ่เฮ็ดเนี่ยบ่ สิมากินกาว ไปได้ดีก็ดี
เอาจักดอก
อ้าว
จะค่อยดีจะไม่เชื่อจะ
เฮ้ย
บ่ยาก
ตัวนี้มันยากมันรู้จักได้ยินเสียงคนเลยนะ
เราจะมาเราจะ
เบิ่ง
มีหมู่ก็เฮ็ดในบ้านในเมืองเนาะ
อุ้ม แรง
อะไรก็ได้เนาะ
เห็นแล้วก็เห่า
บ่ต้องว่าหมู่เบิ่ง
บอกใส่รถคอยนี่เป็นผู้สาวได้บัดนี้เจ้ามาบอกว่าคอยเสียหาย
จะตีมัน
วันนี้เนาะบอกใส่มันหนักกว่า
มือ
รู้ใจกูบ่ดี
ปลาคือเพชรแนวเพลง
เมื่อวานนี้เออเพชรได้ผิดปี
บอกใส่
เมื่อวานหมวนเมาเหล้าบ่
คือว่ากินกับ
ร้านเคย ว่าคือบ่เอาแม่หลานไปกินน้ำก่อน
อุ่นมันเพชรไปนะ
เพิ่นว่าว่าเฮ็ดแล้วงานโรงเรียนเห็นเหล้า กินบ่แม่เฒ่ามาว่า
แม่มันหมดเอามีแต่ผู้หญิงสองคน
แม่เฒ่า
ไอ้ทุนยังเมาแล้วปุ๊บมันก็ได้ไป อันนี้โอ้ยจักกัน โอ้โหบ้าเลย จัก
เพิ่นจับหัว เห็นอยู่ดอกยินอยู่ดอกเปิดตู้ถึงๆเห็นว่าได้ยินเสียงตู้สิไปโลดติหมู่บ่ว่าก็ได้บ่บอกก็ได้
มืออื่นนี่นะ
เห็นว่าก็ได้
ลองหกบาท
หยอกก็อดเอาได้อยากก็ได้หัวแค่สิอยากยังแล้วว่าได้
ถูกไหม แต่มืออื่นนี่ลองหกบาทเลยนะ
ได้สิหลอกนะ
เขาสิเองโต๊ะนะ ก็ได้เขาซุ่มเนี่ยสนะ
จักแล้วของบ่จัก
ไว้สิ
ไม่แล้วคุณมาทำหรอก
นักวะ
บ้านโน้นเรื่องได้ โอ้ห้ามเลย
อ่าก็ได้จับในบอลไปแล้ว
บ่เอ้ยยังว่าเบิดมื้อวันนี้
เอ้าอยู่นนทบุรีไหนให้ดองเนี่ยกระดอกกระเดี่ยเนาะ รถจอดเป็นทรายอยู่
ห่วย
มันชุดพัง
เขาอยากเก็บเลยเขาสะเสร็จเขาใหญ่
เอาเมื่อวานไหนเนี่ย ตั้งโต๊ะจีน
มันนี่แค่นั้น
เมื่อวานนี่ก็แน่ปักซองเขากินเลี้ยงกันนะ
หัวใจ โอ้ติ๊กแล้ว
ว่าอะไร
หาเขาเว้านะ ว่าถือพื้นกรุงเทพที่โลกโควิดนะ เกิดจากอันนี้แหละจุ่มเจ้าม้วนมึนเมาจะเป็นว่า
อยากแล้ว
เออหากซุมเพิ่นนั้นสั่งว่าให้เปิดสถานบันเทิง เลยก็อยากให้ปิดแน่มันเกิดจากอันนี้จะเป็นว่า คันบ่เปิดก็บ่ได้มีเงินเขานักท่องเที่ยวมาต่างประเทศมากอะบ่แม่นว่าสิให้เขากลับเพิ่นให้เขาอยู่พักซื่อๆ
รถไปใช่เลย
ทักบุกินฮอตเขา
เอาซะ ก็ไม่ปากหน้ามึงกินเย็นบ่หายลงจังหันอยู่ปูก็ได้
<laughs> อิ่มวะ
ประกาศลงโลข่าวว่าบ่ให้ลงจังหันก็ยาก
เขาคนไปอยู่เลย
เออเป็นว่าอยู่เอ็นกับบ่ให้ลง คนมีปากหน้าบ่ขี่มือออกใหม่ตามคำเดือนสาม
ว่าสิใครมีดอก ท่านบอกได้ดีเลยเขาหู้แน่ คุณบอล
ก่อนแล้วก็ กบเอ็นหลอนปงใบว่าจะไข่ปงดอก
เออ
ไปแทนที่เท้าพ่อพี่น้อง
ก็ไม่ปากหน้าบ่มีทุกที
ขับคูดเหรอลุกขึ้นลุกขึ้น อ้าถูกว่ะ
เขาว่าข่อยใส่แล้วก็จ้างอยู่กับเนาะ
มา เนี่ย
มาเลยแม่
ไผ
อุ้ยว่า
โอ้ยปิดลังเฉย
อันของนนท์ว่าอันบอกเองว่าแบ่งไปเท่าแน่แบ่งไปเท่าเฮ็ดแล้วซะก่อนเพิ่นว่าแล้วมักเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแน่แล้วมักเพิ่นว่า บัดเพิ่นมาซอยเดี๋ยวเขาว่าแล้วบ่มักเนาะแล้วมักมุนๆเขาว่า แล้วมักมุน
ๆมา
เออโธ่ ไม่บริใจบริใจ
ๆบ่ดีหยังก็มักอยู่เอื้อนเฮา
จะสร้างเลย
เออไป
ยากยากยาก
เออ
ว่า
เพราะว่ากระจาของอยู่กับนะของมันเนาะตะกี้นะ
มันพลิกมันพลิกกัดจนบัวเบิด
ถ้าซองคันเฮือนอีกรถจะหา เฮือนอีกรถ เราก็อีนี่แล้วว่าเฮือนเฮือนกันรถนะของเทเป็นนะเฮือนอัน
คือสิแปลงของไทยแท้
เท นี่พวกแม่จ้องก็ไปเตะ
อืมไปไปพร้อมกัน
กินไว้ก่อนนี่ล่ะ
จังแล้ว
ไปทำกันเลยไปทำหลอกทำกันเลย
คนเขาบอกว่า ก็จะเธอเตะกับมีเดือน มีเดือนจะเสี่ยงบอกเสี่ยง
หวานนี่ชูเอ้ย เงินโบราณก็มันฮีใครจะบักบอนเก็บเถอะเมาเหล้าจนได้ตาย เมาเหล้านี่รอ
เคยได้ยินเขาว่าไหม เคยพูด
เมาจนมันเหี่ยววะ
เคยว่าโอ๊ยนะเคยซักไปเรียนไปละ
ใครแล้วบอลเก็บได้มันก็ยังชมเนาะ
เออ
เรียนไปละ
ทางคำทางยังให้กับคำเนี่ยเหรอ
เออ
ใครจะบักบอนเก็บได้เออเฮ้อ
แค่แน่มันมันบ่ได้เก็บเอา
เออมันก็จะความอยู่เนี่ยเนาะ
ร้านเคยเรียกไปถามจะไปถามเมาเลย
แม่บอกนอนไปค่ะ
ไม่จากน้ำลูกมึงนะ
เราไปเลื่อนดูแบบ
ถามพ่อ
ใช่แมวเนี่ย
คนละว่าคือบ่เอาอัน
ยังบอกเอามันมาล่ะ
เมื่อที่โน่
คือบ่เอาอันนั้นแน่เขาว่า คือบ่เอาไปถาละแน่เขาว่า
เป็นที่ดีนะ
เอาไปถาละเมาเขาว่า
ไปนอนอยู่ที่ดิน
แม่เว้ยว่า เขาก็กินกับสมิงสองคน ตายอย่างมีหอก เดินสมิงคนเมา รักเคยเพิ่นแต่ว่าจะจะ
แต่จะขึ้นในหนังเขาว่าโอ้ยอยากให้มึง
อีเว้ยว่า เอียงก็เทียงกันเอียงมาหอดีถ้าเทียงกันโบกมือ
อยากให้มึงแซงไปถ่ายคลิปเด้เนาะ มีแต่ว่าเลขเด้อเลขเด้อโดยเขาเรียกไม่ได้นั่นแหละ มันก็จะเรียกคืองัวคือควายเห็นไหมที่ผูกเราเรียกได้หนะบ่ไหว
มาโมโตวะ
เพิ่นเพิ่นเมาติแม่อีเว้ยว่า
นั่นเคยก็เห็นอยากเรียก
บ่บ่ซัก
อยากหายอยู่
บ่ซักไปส่ง
โรคโควิดมันบ่ได้ม่วนนี่แล้วเองอยากหายเครียด เรียกแล้วเรียกนั่นแล้วมันจะเรียกผูกคืองัวคือควาย ไปเจอเอาไม่เท่าหลานไปเรียกน้ำแน่เขาว่า เอาบ่แม่ขาวมาแม่ขาวก็ได้ มากินกัน แซ่บเขาว่า ไม่ขาวนะข้ากินต้องไม่ขาวตัวนั้นนะ
เอาคนไปตัว
บ่ได้ไปว่าคือบ่เอาแน่
ไปยังไปแก่เอาตะกูนี่กูน่านั่งเชยอยู่ไอ้ที่
บ่กินข้าว
มันเลยไปจับแขนไป มาไม่เฒ่ามาไม่เฒ่ามันไปว่าอีแกอีติงไปอีติงไป แบบมีแต่เหล้าโถ ตัวมีแต่เหล้าอันเลืองๆมาเด้
อีพ่อไปแล้ว
อืม
มามาน้ำมึงกินละ
ตำบักไม้บ่
ว่า
น้ำมึงกินละ
กิน
อยากให้ลงไปเฮือนประเดือน
ยังไม่นั่งอีกยังนั่งมามามาผ่อนเขา พ่อคือบอกกิน
เออ
มาดิมา
มาไม่ก่อน
สุพรรณบอกว่ามากินทำไมแม่สิป้อนนี่ มานั่ง
อย่าว่าเขาก็บ่ได้เห็นกันนะ
ป้อนมาใส่ด้วยแท้กับพ่อ
นี่มันเอามาเลยเด้
อืม
อีหยังเลย
เนาะ
แล้วอีกแล้ว
มึงบอกกินสิ
เดี๋ยว
หืม
อย่ากินข้าวปุ้นอีกเลยกินข้าวก็ลูกจะข้ามหมู่บ้านนี่
เก้าอี้
มันกินแต่เมื่อวานกินกินแต่
มึงบ่ได้กินข้าวตั้งแต่บ้านนี่
เก้าอี้ผูมะนาวนี่ อีหยัง
กินข้าวปุ้นก่อนนะ
กินค่ะ
มันจะกินข้าวปุ้นเอาไปลูกเอาถ้วยมา
เถอะ
แล้วเขาก็นี่แม่เสียมาไปเอามาให้นี่ข้าม
เอาไป
บ่แซงบ่คือกันบ่อันนี้กันนะ
เดียวนี่
อันนี้เลือด
เลือด
มักเลือดก็กินเลือด
มวยมากินไหมมวย
ที่พ่อเรามักเลือดก็เลยเห็นนั่น
อืม
อันนั้นมักเลือด
กินลูกกินสิกินลูก
เอาเอา
เพื่อนไปกินเลยโอ้ยอย่ามาบอกเลยค่ะ
เอานี่
มากินดิ
นี่เป็นวันนี่
ไปกินน้ำข้าวเอื้อยได้
โอ้ไปกินแล้วเขาก็นั่งไป
มามา มา
เขาแล้วเขาก็นั่ง
มากิน
มึงไอ้แอมมึงเนี่ยไอ้แซ่
แซ่บไม่ทำมาห่วมข้าวน้ำพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
อืมเฮ็ดให้แม่ไม่ตามแซ่บแซ่บนี่ก็ก็ไม่หาก็ส่งไปตามสิ
แซ่บเพิ่นว่า
แซ่บว่าสิ
เรื่องเข้ม
คำพูดลูกหลานว่าสิอยู่ดีไม่แห้งสิ
มาค้ำมาคูณแล้วรู้ให้ร้านได้
สาธุ
มือจบมืองาม
กินบุกบกเจ้าโคโล
อืม
คำพูด
วัด
ลูกแต่เด็กคุณแม่
เพิ่นมาค้ำคูณปลาขาวพี่น้อง
บ่บ่บ่อันนั่นนี่นะหอดบ่ค่ะบักพันบักเรือ
ฮอดหันแรกครับเบิ่งนะ
เบิด
มาเด้อเลยเด้อพันว่ากินข้าวเด้อเด้อสามเด้อ
เพิ่นอุเอิ้นลูกหลานกินข้าวพี่น้อง
มาเด้อ
อยู่ผู้อยู่กรุงเทพอยู่
ลูกละลูกหลานเพิ่นอยู่กรุงเทพผู้เอิ้นกินข้าวพี่น้อง
เอิ้นบ่พี่น้องหั่นแหละ
อืมเด้อมากินข้าวลาบชิ้นแซ่บ
พ่อแม่พี่น้องแม่กินข้าว
พ่อแม่พี่น้อง
ลากไปเอาไปแล้วล่ะ
เอายังไง
จับหนึ่งเนาะ
กระปุกนะกระปุกเนี่ยก็ว่าอยากมาแล้วจิ้มนะกระปุกนะจะ
เออ
ร้านไผ่เห็ด
เราไปขอแล้ว
มิแต่ว่าเข้มเข้มเข้มร้านไผ่ของเรากินจางไม่ยาผัดไม่ยาเข้ม บัดมากินบ่ขึ้นโอ้ยมันก็บ่เข้มแหละว่าอีกนะ ทางพวกอะเข้มเลยบ่
มา
กินเข้ม
มาไปจู
ฮะ
ทำไมกำลังแต่งตัวพี่น้อง
เลย
แต่งตัวสิไปผูกแขนมาเนาะ ผูกแขนเดือนสามนั่นแหละพี่น้อง
เดี๋ยวพวกแกเดินตาม
เดือนสามก็ผูกแขน
เดินมาเด้อมาเด้อ
เอิ้นเอิ้นถึงควันเขาเอิ้นถึงควันคนเนาะแม่เฒ่า
บิว
มืองามยามดีเพิ่นว่าก็เลยเฮ็ดเอาตามประเพณี บ้านเฮา ประเพณีของผู้ไทยนี่แหละ นี่แหละพี่น้อง
มาเริ่มมา
เสียงผู้ไทยแท้
เราคนไทยไหนเนี่ย
ๆ เสียงผู้ไทยแท้ๆโลดนี่
เราบอกเรา
เสียงผู้ไทยโลด
กินข้าวเด้อ
กินข้าวว่าสิใช่ ข้าวใช่กินข้าว กันแล้วแหละ
ผู้ไทยเครื่องลาว
เป็นผู้ไทยมันนะวะ
เดือนเช้าไม่เช้า
ก็กินจมท้องก็กินน้ำเขาอีก
เรื่องนะ
เพื่อท้องเพิ่นว่าลายเฮือนเพิ่นว่าพี่น้อง เมื่อคืนนี่เมาบ่เพิ่นว่า แม่เฒ่าเพิ่นเมา
อันเอ้ยกูเมาเลิกกูเมานี่เหรอ
เออเพิ่นม่วนขนาดเพิ่นว่า เกือบ
ต้องออกจะท้อง
เกือบแม่
มันจะออกลอกกับผมมา
จนบักบอนเก็บเพ้อ
ใคร
ในหนังเขาแสดงกัน เมาแล้วกัน
เมาแล้วก็สิมี
โอ้บักจะมากินข้าวสาม
ไปกอดบักบอดโอ้ยกูกอดใจละลายบอนว่ะ
เออมากลับมาส่งเนาะ
อันไม่เท้าทงเงินเจ้านี่
เออเด็กน้อยบางคนมันถือไปแล้วเนาะมันก็ขี้ดื้อมันก็ยังหูจักส่งอยู่นี่มันก็ได้
มาเลยร้อยเบิ่งร้อยครบ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวปุ้นน้ำเด้อมื้อนี้พาข้าวเช้าเนาะ ข้าวปุ้นก็ยังอยู่โซนในพุ่นแหละ ไผมาก็อยากเฮาก็ อิงตามตักเอาเองสบาย
เมื่อกี้นะตั้งแต่วานน่ะ
ขอบใจละลายเอออยู่ดีมีแหงเด้อ
สาธุสาธุ
อยู่ดีมีแหง
สาธุแน่นอนนกแน่
ทุสาธุนะแม่
กินเบอร์
การติ
ตกเบอร์หลงแล้วบาทนี้
สาธุนั่นแหละ อันนี้คือ ประเพณีพี่น้อง เอาคลิป
ไปบอกเขาอีแม่เลยต้องไปคนเราเพลงอะไร
ลองนู่นนั่นนะ
ลองด้วยซัก โซ่ข้างหน้าที่รถ
กินข้าวแล้วแต่งหน้าพี่น้องบ่ เราสิไปม่วนแม่เฒ่าเราสิไปม่วน
สิไปมวนเด้อมื้อนี้เด้อ
เจ้าว่ายังเมาค้างอยู่บ่จักเลยพี่น้อง ยังสิไปม่วนอยู่เพิ่นว่า ยังกำลังแต่งหน้าสิไปม่วนอีกไปผูกแขนเพิ่นว่า มีหลายเฮือน ผูกคอต่อแขน
งามอยู่บ่
งามงามงาม โควิดก็จางเลยพี่น้อง อยู่บ้านเฮาก็บ่ค่อยมีข่าวดอกเพิ่นก็เลยว่า อันนั้น
อะไรกินไว้พอถานะ
ผูกคอต่อแขนเพิ่นว่า
เออ มันกินเด็กหนาวเลย โอ้ยน่าเป็นวัดเลย
จักปีละ แม่เฒ่าเจ้า
ไม่ดีแล้วหกสิบ
หกสิบปลายยังอันนั้นอยู่พี่น้อง เบิ่งหน้าหกสิบพี่น้องยังแต่งหน้างามอยู่พี่น้อง ยังงามหลาย
คือได้แล้วกูก็เว้าไปนะ น้องมีไหมเนาะ
เมาเสยเพิ่นว่าคืนนี้ฮ่าวัยรุ่นหกสิบเฮ็ด
เมาลีลอหวานนี่นะโอ้โธ่
เออบาดเนี่ยสั่นเด้
นี่ไปเลยเลยเอาไปล้างเลย
อ่ะแม่เฒ่าเพิ่นก็แต่งหน้าแล้ว อ่ะบัดนี้ก็ผู้ข้าก็สิได้จบคลิปเด้อพี่น้อง
โอ้ยตีอยู่เด้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ผู้ข้าในเด้อช่องแสงดาว Channel เนาะ
บ่อยากออก
ฝากช่องผู้ข้าแหน่ผู้ข้า
อยู่บ้าน
ซอยผลักดันผู้ข้านี่แล้ว
เนาะ ออกหน้า
ให้ผู้ข้าได้
อยากจะ
สมดัง ใจผู้ข้าต้องการ ใจผู้ข้าอยากเป็น YouTube ก็ขอให้
ถ้าคอยจะ
ขอความเห็นใจของพี่น้องนั่นแหละให้กดติดตามผู้ข้าหลายๆนี่เด้อพี่น้องมื้อนี้ก็มาคูณคนเข้าเผ่าผู้ไทยอยู่ที่โนนสมพู อันใดก็ขอให้ติดตามผู้ข้าเด้อพี่น้อง
ขอยบ่เคยทาครีมจักเทื่อ
ทักอีหยัง
สบายดี
แตงโม
บ่